สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่กำลังตัดสินใจ อยากจะมีแอปพลิเคชันสักตัวหนึ่งที่เอาไว้สำหรับดูหนังนะครับ ดูทีวี หรือว่าชื่นชอบการดูซีรีส์นะครับ ไม่รู้ว่าจะหาแอปไหนมาดูนะครับ วันนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งจะมานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ ซึ่งแอปตัวนี้ผมบอกก่อนเลยว่าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีรายเดือนนะครับ แล้วเรามาดูประสิทธิภาพการทำงานของมันดีกว่า นะครับว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ อ่ามันมันดียังไงแล้วก็มันมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับผมติดตามมาเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันที่แอปพลิเคชันก่อนนะครับ ก็กดเข้าไปที่หนังใหม่ เอช ดี นะครับ โอเค ครับผมรอสักพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าจอ home screen นะครับ ตัวนี้เป็น อ่าหน้าตาอ่าหน้าหน้าจอโฮมเพจนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจะเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดของแต่ละหมวดนะครับว่าอ่ามันมีแต่ละหมวดครับ อย่างเช่นหมวดแรกนะครับ เป็น last movie ก็คือ อ่าเป็นวิดีโอที่เป็นอ่าหนังล่าสุดนะครับที่ที่เราอัพเข้าไว้นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของ last ที วี series ก็คือว่าอ่าเป็นซีรีส์ที่อัปเดตล่าสุดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่นะครับต่างๆนะครับ อย่างเช่นใครชอบดูแนวอ่าเป็นหนังแอคชั่นนะครับผมหนัง comedy นะครับหนังเกี่ยวกับพวกสยองขวัญหรือว่าไซไฟอะไรพวกนี้ครับอันนี้เป็นหน้าจอแรกนะครับ อ่าหรือว่าใครที่ชื่นชอบการดูทีวีเนี่ยเราก็จะมีฟีเจอร์ทีวีนะครับที่เอาไว้สำหรับไว้หน้าแรกให้ทุกท่านได้กดดูกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดู หนังหรือว่าอะไรที่มันเยอะกว่านี้นะครับ อ่ามาดู เมนูด้านล่างนะครับ จะเขียนว่า Movie นะครับผม Movie ตรงนี้เรากดเข้าไปปุ๊บ อ่าอันนี้หน้าจอก็จะแสดงมานะครับว่ามีหนังให้เราอ่าเลือกชมเยอะแค่ไหนนะครับผมเยอะแค่ไหนก็ทุกท่านก็ลองเลื่อนดูกันเอาเองนะครับ คือผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าท่านเลื่อนดูเองนะ ท่านอาจจะเบื่อแอปนี้ไปเลย เพราะมันมีให้ท่านดูเยอะมากนะครับผม คือแนะนำอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าใครอยากดูหนังเรื่องอะไรเป็นพิเศษ หรือชอบดูหมวดไหนเนี่ยให้กดให้ท่านกดไปที่ปุ่มค้นหานะครับ ด้านบนนะครับผมพอกดไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีระบบ Search นะครับผม Search เนี่ย เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะดูหนัง หรือเราอยากจะดูซีรีส์นะครับผมหรือเป็นรายการทีวีเนี่ยเราก็สามารถเลือกดูได้จากตรงนี้ นะครับผมถ้าเกิดว่าผมอยากจะดู หนังที่เป็นเกี่ยวกับ The Fast นะครับผมอ่าเราก็พิมพ์ไปที่ตรงตรง keyword นะครับแล้วก็ กดเข้าไปนะครับ F W A T อ่ะแค่นี้พอครับ กดแค่ว่า fast พอ หลังจากนั้นนะครับ กดปุ่ม search นะครับ ข้างล่างนะครับ ปุ่ม search นะครับ S E A R C H นะครับผม กดปุ๊บ อ่า มาแล้วครับ อันนี้คือ Fast นะครับ ที่เรามีทั้งหมดที่อยู่ในแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เราก็เลื่อนมาดูนะครับ หนึ่ง ตอน อ่า ภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสาม ภาคสี่ ภาคห้า ภาคหก เจ็ด แปด เก้า อ่า ครบทุกภาคเลยนะครับ อันเนี้ย คือท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะดู อ่า ภาคไหนอย่างเช่นอ่ะผมอยากดูภาคห้าอย่างเงี้ยผมก็อ่าเลื่อนไปนะครับ กดปัดไปนะครับ อย่างเช่นอยากดูภาคห้านะครับ เราก็กด อ่า ตรงนี้นะครับ หน้าจออันนี้เป็นหน้าที่สำหรับสำหรับแสดงผลนะครับ ตัวเนี้ยคือก็จะมี มีเรื่องย่อให้ท่านอ่านก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าโอเคชอบเรื่องนี้อยากรู้เรื่องนี้นะครับ ให้กด อ่าปุ่มสีแดงนะครับ ที่เขียนว่าดูเรื่องนี้กดปุ๊บ อ่าตัวนี้ครับหน้าจอก็จะแสดงผลเป็นตัว player มานะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าภาพเสียงคมชัดระดับ เอช ดี นะครับ ตัวนี้ อ่าโอเค อันนี้ก็สำหรับ อ่าการดูในส่วนของ Movie นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า โอเค กดออกมานะครับ ถ้าสมมุติว่าใครอยากอ่าใครชื่นชอบนะครับ การดูอ่าทีวีอ่าเราก็มีทีวีให้ท่านดูเหมือนกันในแอปนี้นะครับ กดไปที่ Live นะครับ L I V E นะครับ ที่รูปหน้าจอโทรทัศน์นะครับ ข้างล่างปุ๊บ อันนี้ก็จะมีรายการโทรทัศน์ให้ท่านดูนะครับ คือทุก ทุกรายการทุกเครือข่ายทีวีที่มีในประเทศนะครับ ก็เราก็จะพยายามสรรหามาให้ท่านได้ดูนะครับ อ่าอย่างเช่นใครชอบดู ใครชอบดูสารคดีอย่างเงี้ยครับ อยากจะดูช่อง บี บี ซี เงี้ยเราก็กด
ลงบนสายพาน
แต่ก่อนที่จะถูกนำไปล้าง นอร์มาจะเป็นผู้ผ่าครึ่งมันซะก่อนครับ
มันฝรั่งขนาดใหญ่สามารถยาว
ใครชอบช่องอ่าที่เกี่ยวกับการ์ตูนอ่าอยากจะดูการ์ตูนนะครับ อ่า Cartoon Network เงี้ยเราก็กดจิ้มเข้าไปปุ๊บ
Like some of the chefs you'll meet today at Yum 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 Fest. The best chefs in the world making the best food in the...
Whoa! Oh, it's on!
Hey!
อ่าอันนี้นะครับ อันนี้คือส่วนของในกลุ่มของทีวีนะครับ อ่าในส่วนของซีรีส์มั่งดีกว่า ใครชื่นชอบการดูซีรีส์นะครับ ก็เราก็มีซีรีส์ให้ท่านดูจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผม ก็อยู่ในช่วงของการอัปเดตนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องใหม่ๆอะไรเงี้ยก็มันก็จะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ตัวซีรีส์ตัวเนี้ยอ่า ท่านเลือกสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะชอบดูแบบไหนนะครับ อย่างเช่นอ่าเรื่องอ่าชอบดูแนว แนวผีอ่ะ Oh my god นะครับ ลองกดดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นอ่า เรื่องขึ้นมานะครับ ส่วนด้านล่างนะเป็น episode นะครับ ก็คือแต่ละตอนนะครับ ซึ่งตอนล่าสุดเนี่ยก็อยู่ด้านบนนะครับ อี พี สิบหก คือตอนจบนะครับ อี พี สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง ไล่ลงมาเรื่อยๆ ใครอยากดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ให้กด อี พี หนึ่ง พอกดปุ๊บนะ มันก็จะแสดงผลเลยครับ แล้วก็กดดูได้เลย อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการดูซีรีส์นะครับ ก็คือโดยสรุปนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ มันไม่ได้มีแค่ movie ให้ท่านดูอย่างเดียวนะครับ มันมีในส่วนอื่นๆ เยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือว่าในส่วนของ อ่า ซีรีส์นะครับ ก็มีให้ท่านดูด้วยเหมือนกันนะครับ ใครชื่นชอบแอปนี้ก็สามารถโหลดได้นะครับ โหลดฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีรายเดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีโฆษณานะครับ คือท่านสามารถดูได้เต็มที่นะครับผม ยังไงก็ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวแอปพลิเคชันดูหนัง เอช ดี นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ